สวัสดีครับ สวัสดีครับ คอยทอล์คครับ เทปนี้จะเป็นเรื่องการ talk ของเรียกว่า Talk of the Town ของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่ Honda ครับตัวรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต้องมีผู้สื่อข่าวอยู่ข้างใน จะ over acting ทำไมเนี่ยก็คือเรื่องง่ายครับ ก็คือโดนโควิด ก็คือสามารถเราต้องภายใต้ของรัฐบาลและการป้องกันนะครับ ก็คือการเปิดตัวรถในสตูดิโอครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น All New Africa Twin ครับ ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพัน แอล เขาบอกเป็นครั้งแรกในไทยด้วย แล้วเขาบอกถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากสายแชมป์ดักก้าครับ ดักก้าแรลลี่ เจ้าของฉายาราชันแห่งทะเลทราย โอ้โห ว่าไปนู่น แต่ประเด็นคือทุกคนคงได้เห็นข้อมูลไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพ เรื่องวิดีโอ เรื่องการทุกอย่าง แต่คอยทอล์กในสไตล์ของผมก็คือเราจะมา talk กับคนที่เป็นเจ้าของ Africa Twin และเขาคิดเห็นเป็นประการใดว่าตัวนี้ออกมาคุ้มไม่คุ้มดีไม่ดี หรือว่าน่าโมโห หรือว่าทำไมไม่ออกมาก่อนหน้านี้ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซับซ้อนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยพูดคุยครับแบบสไตล์คอยทอล์กเราจะไม่มีการเจอกันครับ เพราะว่าเรากลัวไวรัสครับ ก็จะขับรถแล้วคุยกันไปแบบนี้ครับ ติดตามเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหา ชื่อพี่แจ๊บครับ เป็นรุ่นพี่ผมเองว่าเขาขี่ Africa Twin ตัวแรก ว้าว แอล หนึ่ง ไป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  คุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวขอโทรศัพท์แป๊บ วุ่นวายจริงๆเลย <laughs> กับโทรศัพท์ ครับ
ครับพี่หนุ่ม
โอ้ยติดแล้วครับท่านผู้ชมครับติดแล้วสวัสดีครับพี่แจ๊บปรบมือ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แจ๊บเป็นเป็นรุ่นพี่ผมครับท่านผู้ชมครับน่าเคยเคยเคยเป็น marshal ด้วยและท่านนี้พี่แจ๊บขี่อะไรอยู่ครับตอนนี้
ครับ อ๋อขอบคุณนะครับ ที่เอ่อ Africa Twin นะครับตัว ซีอาร์
อ่า
เอฟ พัน แอลเป็นเป็นแอล
นี่
หนึ่ง
อ่านี่แหละที่ผมอยากจะรู้เพราะว่าเขาเพิ่งมีประกาศเปิดตัวไป
อ่า ที่ตามข่าวอยู่เหมือนกัน
ใช่พี่แจ๊บจำข่าวเพราะว่าผมอยากคุยจะ talk คอยทอล์กกับพี่แจ๊บว่าในฐานะที่ เป็นคนขี่ Africa Twin ด้วยเป็นเจ้าของเองซื้อเอง
ครับ
ด่าเองได้ด้วย
ใช่
ผมอยากจะผมอยากจะรู้ว่าในส่วนของ
ใช่
Africa Twin ตัวใหม่เนี่ยในส่วนตัวของผู้ใช้หรือ user เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือขอความเห็นพี่แจ๊บครับในฐานะผู้ใช้จริง
<laughs> คือความคิดเห็นของผมเนี่ยผมเผอิญว่าผมมาใช้ตัว
ครับ
ตัวแรกของ Africa Twin เลย
ของพี่เป็น auto หรือ manual
อ่า ของผมเป็นเกียร์ ดี ซี ที ครับ
อ๋อเป็นเกียร์ ดี ซี ที นะ
ใช่เกียร์ออโต้ครับ
โอเคบิดอย่างเดียว
บิดอย่างเดียวครับโอ้แต่แต่เกียร์มันฉลาดมากเลยนะ
อ่า เกียร์มันฉลาดโอ้ชม
เกียร์เกียร์มันเกียร์มันดีมากเลย
เออชมเกียร์มันฉลาดขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าเทียบกับตัวใหม่แล้วอ่ะโอ้ยดีดีกว่าทุกอย่างเลย option ที่ให้มาที่ผมดูสเปคมาเนี่ย
ครับ
ทั้งเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ที่สามารถมองเห็นได้ภายนอกเนี้ย
ครับครับ
คือมันมันมันชัดเจนเลยว่ามันดีกว่าแบบดีกว่ามาก
อืม
อ่าถ้าเป็นตัวใช่ไหมตัวท็อปเขาเนี่ย
ครับหกแสนเก้านะ
เป็น อ่า
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันอ่า
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้เห็นชัดๆเลยพี่ภายนอกเนี่ยหนึ่งเลยโช้คไฟฟ้าอาชิลปรับระดับได้
ครับผม
ก็จอ ที เอฟ ที
อืม
ที่สำคัญเลยอ่ะผมชอบมากเลยตัวนี้ก็คือตัวล้อซี่ลวดที่เป็น tubeless
อ๋อของเดิมไม่ใช่เหรอ
อ่า ของเดิมเป็น tube ทรายที่เป็นล้อที่ต้องใช้ยางใน
อ๋อ
คือล้อซี่ลวด tubeless เนี่ยมันให้เรื่องของความสะดวกถ้าถ้าเกิดอะไรนะเกิดมีการยางรั่วยางอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซี่ลวด tubeless เนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่แฟนๆแอฟริกาเขาอยากได้มาตั้งแต่ตัวแรกแหละ แต่เผอิญว่ามันมันไม่มีมาให้เลือกไง
อืม ครับ
อ่าส่วนส่วนเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ภายในเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็มาเต็มเหมือนกัน
จริง
มี เอ บี เอส cornering อะครับก็คือ
ครับ
เอ บี เอส เนี่ยมันจะทำงานได้ละเอียดขึ้น
อ่า
ในขณะที่เราอ่าเข้าโค้ง
เข้าโค้งเบรก
ซึ่งตัวเก่ามันไม่มีเนี่ยตัวเก่าตัวเก่ามันเป็นแค่ เอ บี เอส ธรรมดามันเป็น
ใช่ไหม
cornering ก็คือมันจะทำงานได้ละเอียดแล้วก็ดีขึ้นในขณะที่เราเอียงรถอยู่หรือเข้าโค้งอยู่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มี cornering light
อ่าไอที่ที่พี่บอกว่าพอเอียงรถเนี่ย
อ่า
ไอเอียงรถแล้วมีไฟที่สาดเข้าไปให้เห็นทั่วเนี่ยไอนี้ผมก็มองเฮ้ยมัน มันมันสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีเพราะ
จริงแล้ว cornering light เนี่ยมันเป็นไฟเสริมที่
ครับ
มันมันเป็นไฟเสริมที่มันไม่ใช่ไฟหลักมันมีมันดีมันไม่ใช่ว่ามัน cornering light เปิดปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรองศาไฟอ่ะมันไม่ได้สาดสูงขึ้น
อ๋อ
กับรถที่สวนมา
อ่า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 
อ่ามันสาดมันสาดลงพื้นถนน
ก็ในก็
ข้อดีของเขาเลยที่มีมา
ครับ ครับ
ครับมาเผอิญว่าใช้เป็นตัว แอล หนึ่ง คือแอฟริกาตัวแรก
ครับ
ที่มันให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่าง กับตัวใหม่ล่าสุดเลย
อืม อืม
อ่า ตัว แอล สอง
อืม
ที่เป็นตัวตัว ซี อาร์ เอฟ พัน แอล สอง อะครับที่เป็นตัว Adventure Sport อะ
ครับครับ ครับ
อ่าถ้าเป็นผมใช้ตัวนั้นอะผมมีเครื่อง
อ่า ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเออเออ
เพราะละเพราะละเพราะละราคาตัวเก่ามันหกแสน สามหมื่นสองพันบาท
อ๋อเพิ่มมันนิดเดียวเพิ่มมาหลักหมื่นก็ได้ตัว
อ่า โหเพิ่มมา ใช่เพิ่มมาหกเจ็ดหมื่นแค่ล้ออย่างเดียวก็คุ้มแล้วพี่
เอา เอาแล้วผมก็ก็คือใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว
เออ
แอล สอง ถูกต้องไหมพี่
ใช่
ซึ่ง แอล สอง
ใช่ตัวนั้นอ่ะ
แอล สอง ไม่มีอะไรบ้างของ แอล สอง ก็ไม่มีรถไอโช้คไฟฟ้าปรับชิวปรับระดับ
อ่า
อ่าจอทัชสกรีนอะไรพวกนี้ไม่มี
มีครับไม่มีโจ๊ก
โอ้โหอ๋ออ๋อผมเข้าใจเข้าใจพี่แจ๊บแล้ว
โจ๊กธรรมดาอ่า
อ่าถ้าพี่ถ้าเป็นพี่แจ๊บอ่ะพี่แจ๊บใช้
ไอไอตัว
แอล หนึ่ง อยู่พี่แจ๊บจะคุ้มถ้าผมได้ใช้ได้ใช้ตัวนี้ถูกต้องไหมแต่
ใช่ใช่ก็ยังก็ยังถือว่าพอรับได้กับราคา
ก็ อ่าแต่คนที่ซื้อ แอล สอง ไปก่อนหน้านี้มาเจอไอตัวของตัวให่ม่นี่เฮ้ยทำไมไม่ออกมาก่อนวะกูจะได้ซื้อตัวนี้
ใช อ่า
อ๋ออารมณ์นี้ป่ะ
อ่า อันนี้แหละ ใช่ลูกค้าลูกค้าคนที่เป็น แอล สอง อาจจะเป็นประมาณนี้จริงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่
อ๋อ
แอล สอง ออกมาลูกค้าก็ request กันเยอะนะครับ
อ๋อเฮ้ยไฟหน้าหน้ากากก็เปลี่ยนไหมพี่หรือว่าเป็นตัวตัวเดิมไฟหน้าช่วงชุดไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนป่ะหรือยังเป็นเหมือนคล้ายแอล
ใช่ใช่ อ่ะ
สอง
เปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนหมดเลยครับ
อ่า
ไฟหน้าเฟรม subframe
อืม
ตน อ่า fairing ต่างๆ
อืม
ตัวใหม่มันจะเพรียวมากขึ้น
อืม
อืมเหมือนน้ำหนักมันเบาลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยการ
ครับ
control รถอะไรผมว่ามันมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับเป็นไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืมว่างๆพี่แจ็คต้องไปลองแล้วก็ turn ซะเอาตัวนี้มาก็จบถูกต้องป่ะ
เฮ้ย มันใช่พี่จบ
<laughs> ใช่จบ
เงินในกระเป๋าก็จบลงไปด้วยแล้ว
<laughs> เออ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 
แต่แต่คุ้มค่าครับ
เอาเอาราคานี้กับรถสไตล์เนี้ยตัวคำว่า Africa Twin เนี่ยมันไปได้ไหมมันจะต้องมันจะต้องฮึกเหิมไปถึงตัวแพงๆไหมหรือไม่จำเป็นแอฟริกาก็อยู่อะไรประมาณนี้ป่ะ
ครับ อ่า ถ้าส่วนตัวผมอ่ะผมเพียงพอกับแอฟริกาตัวใหม่เลยใช่เพราะว่าผมผมเอาจริงๆนะถ้าผมมีตังค์
อ่าคนใช้
ที่แบบว่าคือถ้าจะเลือกซื้อรถโดยที่ไม่ได้จำกัดงบอ่ะ
ครับ
อ่าผมก็ยังจะเลือก Africa Twin ตัวตัว Adventure Sport ตัวใหม่ ล่าสุดนี่แหละ
อืม อืม
อ่าอ่าที่ชอบเลยคือผมที่ชอบเลยคือมันเป็นเรื่องของเกียร์
อืม ครับ
เกียร์เกียร์เกียร์ ดี ซี ที เนี่ย
อืม
ต่อให้เป็นค่ายยุโรปค่ายอื่นหรือค่ายญี่ปุ่น
ครับ
ค่ายอื่นเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่มี
อืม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 
อ่า ยังยังไงก็ยังต้องกำกำคลัตช์เข้าเกียร์อยู่
อืม
ในกรณีที่ว่าตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ อ่าใช้รถเดินทาง
อืม
มากกว่าที่จะเอาไปลุยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
รู้สึกว่า อ่าสิ่งที่ให้มา จากตัว Africa Twin ตัวใหม่เนี่ยผมว่าเพียงพอ
อืมอืม
มากๆสำหรับผมแล้ว
อืมอืมอืม
อ่า
ตาผมมีน้อยผมซื้อเวลาเข้ามาแพงให้พี่แจ๊บฝากถึงคนที่ <laughs> คนคนที่เขาซื้ออ่าจะลองดูรถ
ใช่ โอ้ยสุดยอด
Africa Twin
อ่าถ้าเกิดว่า กำลังจะซื้อรถเดินทางสักคันหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือถ้าเราตัดเรื่องแบรนด์แบรนด์ไปแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ยุโรปหรือว่ายี่ห้อไหนแล้วออกไปเนี่ย
ครับ
ลองไปอะไรนะไป test ไปลองขี่ดูก่อน
อืม อืม
อ่าแล้วก็เปิดใจกับเกียร์ ดี ซี ที ของ Honda ครับ
จริง
คือขี่รถเนี่ยมันความสนุกความมันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องกำคลัตช์เข้าเกียร์เสมอไป
อ่า
เพราะว่าเกียร์เกียร์เกียร์ ดี ซี ที ตัวเนี้ยมันค่อนข้างฉลาดมาก
ครับ
สำหรับผมนะซึ่งซึ่งผมใช้มาอ่าสามหมื่นกว่าโลแล้วไอ
ครับ ครับ
แอล หนึ่งของผมเนี่ย
ครับ
อ่าผมว่ามันผมก็ก้าวข้ามตรงจุดนี้ไป
ครับ
ครับมันมันมันดีมากและยิ่งตัวใหม่ยังไงมันก็ต้องดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่แจ๊บ เดี๋ยวเราว่างๆเรามากินข้าวกัน
ครับยินดีครับพี่ ได้ครับพี่ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับพี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผมครับ
เป็นไง เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ กับการสัมภาษณ์แบบแบบง่ายๆตามสไตล์คอยทอครับ ช่วงนี้โควิดไง เราก็ต้องไม่ไปเจอกันทิ้งระยะ แต่ว่าเรื่องข้อมูลเรื่องเรื่องข้อมูลเรื่องข่าวสารของเรื่องราวมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือผมจะคุยกับ user ครับออกรถจริง เขาไม่มานั่งนั่งปั้น หรือมานั่งเป็นกูรู เพราะว่าเขาใช้เงินของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลจริงๆคือจากกลุ่มกลุ่มนี้ ไงฝากไว้ครับกับคอยทอครับว่าเทปหน้าเราจะคุยสัมภาษณ์ใคร แล้วก็กับ Honda Africa Twin ครับ ลองดูครับเหมือนที่พี่แจ๊บบอกไปลอง แล้วคุณจะรู้ว่าเกียร์ ดี ซี ที มันฉลาดมาก โอ้โห